ถึงแม้ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางการแพทย์ ช่วยทำให้ผู้คนมีชีวิตยืนยาวขึ้น แต่ไม่สามารถที่จะช่วยบำบัดความทุกข์ ของคนที่ตกอยู่ในภาวะที่พึ่งพาตนเองไม่ได้ และไม่สามารถสร้างความอบอุ่น มั่นคง ให้กับชีวิตคนได้ หากทุกคนยังเจ็บและจนอยู่ เพราะคนส่วนใหญ่มีทัศนคติว่าภาระทุกอย่างเป็นของภาครัฐ ความเจ็บป่วยเป็นหน้าที่ของหมอและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพียงเท่านั้น เนื่องจากระบบสุขภาพแบบเดิมเป็นการมุ่งเน้นเพื่อรับมือกับโรคและปัญหาที่เกิดขึ้นแบบเสียแล้วค่อยซ่อม เพราะนั่นคือการทำให้ประเทศต้องรับภาระค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมาก จุดเปลี่ยนในการพัฒนาระบบสุขภาพแบบใหม่ คือการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ หรือพชอ ที่คำนึงถึงทุกมิติ กาย ใจ และสังคม อำเภอหล่มเก่าได้ดำเนินงานการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอตั้งแต่ปี 2558 เป็นต้นมา และในปี 2560 ได้รับคัดเลือกเป็น 9 เมืองที่พ่อสร้าง 9 ย่างที่ลูกตาม ภายใต้การนำของนายอำเภอหล่มเก่า นายเสกสรรกลิ่นพูน ประธานคณะกรรมการ พัฒนาคุณภาพชีวิตหล่มเก่า ดึงคนมาช่วยกัน ร่วมคิด ร่วมนำ ร่วมทำ และร่วมรับผิดชอบ ตามแนวทางประชารัฐ เริ่มตั้งแต่การเสริมสร้าง ป้องกัน เพิ่มการพึ่งพาตนเอง ลดการพึ่งพาภาครัฐ สร้างความตระหนักถึงการมีคุณภาพชีวิตที่ดี เป็นหน้าที่ของทุกคนต้องร่วมด้วยช่วยกัน ขับเคลื่อนแบบองคาพยพต่อสู้กับภัยคุกคามต่อชีวิต และความเป็นอยู่ ภายใต้วิสัยทัศน์ บ้านเฮาน่าอยู่ หมู่เฮาสุขใจ ใช้ชีวิตพอเพียง และได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับเชื้อโรค โรคภัย เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม ปี 2565 ที่ผ่านมาได้ร่วมกำหนดประเด็นปัญหาในการพัฒนาคุณภาพชีวิตร่วมกัน 6 ประเด็น ดังนี้ ประเด็นที่ 1 การลดการเกิดอุบัติเหตุทางถนน หรือ RTI ประเด็นที่ 2 การดูแลผู้สูงอายุและคนด้อยโอกาส ประเด็นที่ 3 การบริหารจัดการขยะในชุมชน ประเด็นที่ 4 ลดการเกิดโรคติดต่อโควิด -19 และโรคไข้เลือดออก ประเด็นที่ 5 การใช้ยาและการคุ้มครองผู้บริโภคในชุมชนอย่างเหมาะสม และประเด็นที่ 6 ยาเสพติดในชุมชน CBTX and to be number one ประเด็นที่ 1 การลดการเกิดอุบัติเหตุทางถนน หรือ RTI กิจกรรม ดำเนินกิจกรรมตาม DRTI 1. จัดตั้งคณะกรรมการ ศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอ และการกำหนดบทบาทหน้าที่ 2. วิเคราะห์สถานการณ์ปัญหาและจุดเสี่ยง ต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนน 3. จัดทำแผนพัฒนาการป้องกันการเสียชีวิตและลดอุบัติเหตุทางถนน 4. จัดการข้อมูลการเฝ้าระวังทางระบาดวิทยาด้านการบาดเจ็บ 5. สร้างเครือข่ายข้อมูลข่าวสารด้านอุบัติเหตุในระดับอำเภอ 6. พัฒนาศักยภาพทีมสอบสวนการบาดเจ็บทางถนนในระดับอำเภอ 7. จัดการจุดเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนน 8. สร้างการรับรู้การป้องกันอุบัติเหตุทางถนน ประเด็นที่ 2 การดูแลผู้สูงอายุและคนด้อยโอกาส เป้าหมาย เฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคและภัยคุกคามทางสุขภาพที่มีประสิทธิภาพ80%กิจกรรม จัดตั้งคลินิกผู้สูงอายุ เครือข่ายครูอาสา ให้ความรู้ในโรงเรียนสร้างสุข พัฒนาศูนย์ พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุให้มีคุณภาพในทุกตำบล จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มหกรรมผู้สูงวัยสุขภาพดี ด้วยวิถีไทยหล่ม ผลการดำเนินงาน พบว่าทุกตำบลมีการพัฒนา ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุทุกตำบลมีกิจกรรมในการลดภัยคุกคามต่อสุขภาพมากกว่า80%โดยใช้แนวคิด 3 ส 3 อ 1 น ประกอบด้วย 3 ส สวดมนต์ สมาธิ สติ 3 อ อาหาร ออกกำลังกาย อารมณ์ 1 น นาฬิกาชีวิต ประเด็นที่ 3 การบริหารจัดการขยะในชุมชน เป้าหมาย การจัดการขยะให้ถูกหลักสุขาภิบาล การนำขยะกลับมาใช้ใหม่ กิจกรรม ขับเคลื่อนโครงการ หล่มเก่า Zero Waste จัดตั้งศูนย์ Data Center ด้านการบริหารจัดการขยะ บูรณาการการบริหารจัดการขยะ โรงเรียน เชื่อมโยงวัดและชุมชน ส่งเสริมให้มีนวัตกรรมจากขยะในชุมชน ผลการดำเนินงาน รณรงค์ส่งเสริมให้มีการพัฒนาและทำความสะอาดบ้านตามหลักสุขาภิบาล ส่งเสริมพฤติกรรมสุขอนามัยในครัวเรือนที่ถูกต้อง สร้างจิตสำนึกและความตระหนักให้ประชาชน มีความใส่ใจต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่ดี ประเด็นที่ 4 ลดการเกิดโรคติดต่อโควิด -19 และโรคไข้เลือดออก เป้าหมาย ลดการแพร่กระจายของโรค การเข้าถึงการรักษา และสร้างภูมิคุ้มกัน กิจกรรม รณรงค์ส่งเสริม ประชาสัมพันธ์ การป้องกันและควบคุมโรค 1. แต่งตั้งคณะกรรมการ ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อ อำเภอหล่มเก่า ECO Emergency Operating Center จัดตั้งศูนย์ประสานงานโควิด -19 2. สร้างระบบการรายงานข้อมูล และการติดตามผู้ติดเชื้อโคโรนาไวรัส -19 3. วิเคราะห์ข้อมูลและประชุมเพื่อนำข้อมูลเสนอ EOC ระดับอำเภอ 4. กำหนดมาตรการตอบสนองสถานการณ์โรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 เป้าประสงค์ไทยหล่มสุขใจในสถานการณ์โควิด 5. ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวด้านสุขอนามัย 6. ประชุมติดตามการควบคุมป้องกันโรคติดต่อโคโรนาไวรัส 2019 และปรับปรุงระบบข้อมูลสารสนเทศ 7. ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย 8. จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม 9. เสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยวัคซีน พัฒนาศักยภาพเครือข่าย ผู้นำชุมชนในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรค ขับเคลื่อน 3 เก็บป้องกัน 3 โรคในชุมชน สร้างความตระหนักในการป้องกันตนเองในชุมชน หมู่บ้าน ประเด็นที่ 5 การส่งเสริมการใช้ยาและการคุ้มครองผู้บริโภคในชุมชนอย่างเหมาะสม ทุกหมู่บ้านมีมาตรการควบคุม ป้องกันรถเร่จำหน่ายยา100% ร้านชำในหมู่บ้านจำหน่ายยาถูกกฎหมาย85%มีความรอบรู้ด้านการใช้ยาและการคุ้มครองผู้บริโภค60%กิจกรรมสร้างเครือข่ายในการดำเนินงานและจัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพเฝ้าระวังผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ปลอดภัยในชุมชนเสริมสร้างศักยภาพในชุมชนสร้างการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพให้ปลอดภัยสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมในชุมชนผลการดำเนินงานทุกหมู่บ้านมีมาตรการควบคุมป้องกันรถเร่จำหน่ายยา100%ร้านชำในหมู่บ้านจำหน่ายยาถูกตามกฎหมาย 98.2 มีความรอบรู้ด้านการใช้ยาและคุ้มครองผู้บริโภค65%และประเด็นที่ 6 ยาเสพติดในชุมชน CBTX and to be number one เป้าหมาย CBTX มีระบบการดำเนินการบำบัดผู้ป่วยยาเสพติด CBTX ในทุกตำบล To be number one มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์หลักของโครงการ มีการจัดตั้งชมรมตาม setting ต่างๆในพื้นที่ชุมชน ไม่น้อยกว่า60% สถานศึกษา ไม่น้อยกว่า70% สถานประกอบการ ไม่น้อยกว่า20% ของกิจกรรม CBTX ชุมชนมีมาตรการนำผู้ติดยาเสพติดในชุมชนเข้ารับการบำบัด To be number one จัดตั้งชมรมตาม setting ต่างๆในพื้นที่ชุมชน โรงเรียน สถานประกอบการ ผลการดำเนินงานจากทั้ง 6 ประเด็นนำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในอำเภอหล่มเก่ามากขึ้น และนี่คือผลผลิตจากการร่วมคิด ร่วมนำ ร่วมทำ และร่วมรับผิดชอบ นั่นหมายความว่าพชอ.จะช่วยปลดความคิดทุกภาคส่วนจากการทำงานแบบเดิม สู่การทำงานร่วมกัน เพื่อให้คนหล่มเก่ามีคุณภาพชีวิตที่ดี ภายใต้นโยบาย บ้านเฮาน่าอยู่ หมู่เฮาสุขใจ ใช้ชีวิตพอเพียง ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมช่วยกันผลักดันให้เกิดระบบสุขภาพแบบใหม่ เพื่อการมีสุขภาวะที่ดีอย่างยั่งยืน และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวที สานพลังพชอหล่มเก่า สู่สุขภาวะที่ดีอย่างยั่งยืน ก้าวต่อไปพชอหล่มเก่า